ข้าราชการหรือผู้รับบำนาญหรือทหารกองหนุนมีเบี้ยหวัดทราบไหมว่าหากเราเสียชีวิต ลูกของเรามีสิทธิ์จะได้รับบำเหน็จตกทอดทุกคนหรือเปล่านะ ใครได้บ้างไม่ได้บ้าง มารับชมรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะทรายจากกรมสารบรรณทหารบก วันนี้จะมาพูดเรื่องสิทธิ์ของบุตรที่จะได้รับบำเหน็จตกทอดค่ะ พระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พศ 2494 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เป็นกฎหมายหลักที่กำหนดสิทธิบำเหน็จตกทอด ที่จะจ่ายให้แก่ทายาทกำหนดให้หากเราเป็นแม่ ลูกของเราจะเป็นทายาทโดยธรรม มีสิทธิรับบำเหน็จตกทอดของแม่ทุกกรณีเสมอ แต่ถ้าเราเป็นพ่อเสียชีวิตลง ลูกของเราจะมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตกทอดจากการเป็นทายาทโดยธรรม ได้แก่ ลูกที่เกิดจากเราที่เป็นพ่อ จดทะเบียนสมรสกับแม่ของลูก ก่อนหรือหลังจากที่บุตรเกิดแล้วก็ได้ รวมทั้งแม้จะหย่าร้างกันภายหลัง บุตรของเราก็ยังเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ค่ะ ลูกที่มีทะเบียนรับรองบุตร เกิดจากเราที่เป็นพ่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแม่ของลูก เราต้องจดทะเบียนรับรองบุตร เพื่อให้ลูกของเราเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ลูกของเรามีคำสั่งศาลให้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาดำเนินการภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่เสียชีวิต หรือรับรู้ว่าเราเสียชีวิตค่ะ กรณีรับบุตรบุญธรรมต้องมีหนังสือรับรองบุตรบุญธรรม ลูกของเราจึงจะมีสิทธิรับบำเหน็จตกทอดค่ะ ข้าราชการหรือผู้รับบำนาญหรือทหารกองหนุนมีเบี้ยหวัดทุกท่าน อย่าลืมตรวจสอบเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ของบุตร เพื่อให้ลูกๆของเราได้รับสิทธิ์ถูกต้องและครบถ้วนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระเนื้อหาความรู้จากกรมสารบรรณทหารบกคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ